มันต้องเปิดแค่ไหนถึงจะดังวะเนี่ยโอเคครับผมนะก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมเองนะ Kaoza Thai นะครับผมนะมากูชื่อจริงๆนะโอเคครับอันนี้จะแปลกๆหน่อยผมอยู่อีกห้องนะครับที่อยู่ข้างบนนะเพราะข้างล่างมัน อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะก็เราอยู่กันในเอ่อ Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับผมนะค่อนข้างยอดเลยนะครับผมก็จะมา อ่า บอกข่าวร้ายนิดนึงครับก็คือชิปหายนะครับมันไม่ได้แจกเพชร มันไม่ได้แจกเพชรตอนเข้าเกมนะครับแต่จริงๆวิวมันครบแล้วมันควรจะแจกซึ่งผมมีแค่สี่สิบสามเม็ดแต่ไม่เป็นไร นะครับผมนะก็ในช่วงเวลาของสิบเอ็ดปีพาร์ทสองก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมนะถึงแม้จะเสียดายมากๆนะครับผมนะ แบบขอแบบแสดงความเสียใจสุดซึ้งเลยครับว่า อ่าเราไม่มี reaction นะครับผมนะเพราะว่ามันมันไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับผมนะก็ จะบอกว่าตอน react นั้นสุดยอดมากนะครับโคตรว้าวเลยกับตัวการมาของโกเบสี่แล้วก็ Ui Evo นะครับผมนะซึ่ง แม่งน้ำลายไป เป็นตู้ที่สุดยอดมากครับก็จะมาแก้ปัญหากันดีนะครับสำหรับอ่าอาการของคนที่เพชรไม่ครบนะครับแล้วก็ ไม่ได้แจกเพชรให้กูด้วยนะครับผมนะก็ เราก็คงต้องมา ที่อ่าตรงนี้นะครับผมอยู่ในเนี่ยอยู่นี่นะครับซึ่ง วันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดไอ้นี่นะครับแต่วันนี้ก็จะมาเปิดนี้เพราะงั้นก็ ขอแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้โปรดมึงแจกเพชรกูได้แล้ว <laughs> นี่มันดีเลยประมาณเท่าไหร่อ่า data เข้าไปช่างมันเถอะ <laughs> นะโอเคก็การมาของโกคูนี้ครับถือว่าสุดยอดมากนะแทบจะระเบิดนะท่าสวยชิบหาย โอเคส่วนข้างตู้ถือว่าสุดยอดนะครับผมว่ามี นี่นะครับนะสิ่งที่ผมยังไม่มีครับแล้วก็ค้างคามาตลอด หนึ่งปีเต็มนะครับผมนะ ว่าอันนี้เหมือนกัน โอเคมาคือเพชรกูน้อยอ่ะ <laughs> ขอพูดตรงๆเลยป่ะเพชรน้อยต้องรำแต่จริงไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาเราจะไม่รำเยอะโอเคมาช่างมาเถอะมา มาเริ่มเปิดตู้กันดีกว่าครับคลิปนี้ก็น่าจะมาเป็นเอ่อคลิปสั้นๆนะเพราะว่าไดมาเอากูไปหมดแล้วนะผมนะ <laughs> ที่ได้เบก็คือเอาไปหมดแล้ว แล้วกูไม่น่าเปิดต่อเลยนะครับเสียดายจัดโอเคมา น่าจะได้ยินเสียงเกมอย่างนี้เนี่ยมันต้องเปิดเสียงดังขนาดไหนตอนที่ใส่หูฟัง ไม่รู้เหมือนกันโอเคมา ไปเลยไอ้น้อง <laughs> ครับแล้วก็อยากจะบอกว่าวันสองวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมติดปัญหา โอเคแม่ง <laughs> ปุ๊บปั๊บจับโชคนะครับผมนะค่อนข้าง โอเคแม่ง <laughs> ทีเดียว เศร้าเลย <laughs> มันไม่ได้แจกเพชรมาให้อ่ะ เอ่อ อ๋อ อ๋อ โอ้โห เกลือจัด ก็อย่างว่าแหละ part หนึ่งมาเรา คือตอนนี้คือกลับมาไม่มีเน้นอีกแล้วเน้นหมดนะผมนะค่อนข้างแย่นะผมนะแต่ว่าก็อยากได้เหมือนกันอันนี้ก็อยากได้นี่ก็อยากได้ไม่ได้พกเก่ง ยังได้อยู่นะเออยังได้อยู่ ใช่ไหม น่าจะหมดเป็นเพียงเท่านี้แหละคลิปแม่งสั้นชิบหายโคตรเสียดายเลย เออ
まだ終わりじゃねえぞ。
เฮ้ย เอ้ยมีแอนิเมชันใหม่มาได้แล้วไปกันเลย โอ้โหโอเคจบไงวะเนี่ย ปลดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ค่อนข้างแย่นะครับผมนะวันนี้ ไอ้อันนี้ก็ฟีเจอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ブレンニュー。
โอเคกูไม่ย่อยอันนี้ไม่ย่อยนะอันนี้ตั้งโปรไฟล์เท่ โอ้โห โอ้โห นะครับโอเคถือว่าดีจริงมันมีตั๋วอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ อันนี้ไม่ย่อยกันนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะอันนี้เท่มาก นี่ <laughs> เพราะว่ากูเดารุ้งแล้วยังไงล่ะไอ้น้อง โอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะคลิปสั้นชิบหายเลยนะเสียดายจัดนะ น่าเสียดายจัดนะที่คลิปสั้นจริงๆอยากให้ยาวกว่านี้แต่ว่าจะทำไงมัน มันแบบว่า มันแบบ มันแบบ อ่า อ่ามันไม่แจกไม่ได้ประมาณนั้น โอเคก็บทสรุปของเราครับก็ได้สิ่งที่ เท่ที่สุด ตั้งแต่สองปีที่แล้วครับแล้วก็ยังเท่อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับผมนะโอเค ก็เออ จะพูดไงดีนี่จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้โอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะที่สั้นแต่ว่า เออเราก็ต้องยอมอ่ะ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะคลิปนี้มาสั้นกูไปรอบที่ล้านแปด นะครับผมโอเคก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมนะกับอ่าโกจิต้าดาวรุ้งเกินรุ้งมาโคตรเท่โอเคบ๊ายบายครับผม